เราจะเริ่มง่ายๆกันก่อนนะครับว่า จะให้อาจารย์ลองทำเขาเรียกว่า label นะครับ โดยการจะตัดปะชิ้นงานเข้าไปตรงส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับอาจารย์ คลิกที่คำว่า label นะครับแล้วอาจารย์ก็หยุดดูสักครู่หนึ่ง อาจารย์เห็นอะไรไหมครับเมื่ออาจารย์เข้ามา อืม มันก็จะเป็นหน้า หน้าจองานเห็นไหมครับ นะครับไอ้ตรงตำแหน่งนี้นะครับมันเป็นตำแหน่งที่ว่า เหมือนกับชิ้นงานตัดปะนะครับมันจะลอยอยู่ข้างบนหน้า e-learning นะครับปกติแล้วจะไม่ไม่แนะนำให้ใช้เยอะนะครับเพราะว่ามันจะทำให้หน้างานอาจารย์เลอะ เลอะเพราะว่าอะไรครับมันจะเต็มไปด้วยชิ้นที่ทำไมครับตัดปะ อ่าผมจะให้อาจารย์หารูปภาพมาประกอบครับ หารูปภาพมาประกอบ นะฮะ อ่าถ้ายังคิดอะไรไม่ออกเอารูปอาจารย์ก่อนก็ได้นะครับ นะฮะ อ่าจะเอารูปอาจารย์ใส่เข้าไปก่อนอาจารย์จะทำยังไงครับ อ่า ตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับตรงตำแหน่งนี้นะครับอาจารย์ก็ใส่ชื่อตัวเองเข้าไปนะครับหรืออาจารย์จะใส่เป็นอาจารย์ผู้สอนอะไรก็ว่าไป จากนั้นให้อาจารย์ลองแทรกรูปภาพนะครับ อาจารย์เห็นคำว่าแทรกรูปภาพไหมครับอาจารย์เลื่อนเมาส์ไปมันจะมีหน้าตาเหมือนกับกรอบ เห็นไหมครับหน้าตาเหมือนกับกรอบรูปภาพนะครับ จากนั้นอาจารย์คลิกที่คำว่าแทรกรูปภาพ นะครับ อ่าคราวนี้หยุดดูนะครับเพราะเดี๋ยวอาจารย์จะทำบ่อยมากเลยนะฮะ เมนูอันนี้เป็นเมนูเฉพาะของใครของมันนะครับคือการแบ่งของระบบ e-learning เนี่ย อาจารย์แต่ละท่านได้พื้นที่ในการทำของตัวเองดังนั้นรูปภาพมันจะไม่ปนกัน อย่างอันนี้คืออาจารย์ยังไม่เคยมีรูปภาพเลยถูกไหมครับอาจารย์ก็จะยังไม่มีรูปภาพอยู่ในพื้นที่เลย ถ้าอาจารย์อยากจะเอารูปไหนใส่ก็ตามอาจารย์ก็ไปคลิกที่ browse นะครับไปคลิกที่ browse แล้วก็เลือกรูปภาพที่มีอยู่ในเครื่อง จากนั้นอาจารย์ก็คลิกอัปโหลด พออาจารย์อัปโหลดเสร็จตัวรูปภาพจะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าไฟล์เบราว์เซอร์คือตำแหน่งขาวๆว่างๆนี้ พออาจารย์ต้องการเช็ครูปภาพอาจารย์คลิกที่ไฟล์เบราว์เซอร์จะปรากฏ Preview คือรูปที่อาจารย์เอาเข้ามาอยู่ตรงนี้ นะครับ จากนั้น อาจารย์ก็อธิบายข้อความว่ารูปนี้คือรูปอะไรนะครับสั้นๆเพราะว่าเวลาเมาส์ไปโดนรูปนี้จะขึ้นข้อความนั้นปรากฏตามเมาส์เลยนะครับ และพออาจารย์ได้รูปเสร็จอธิบายเสร็จอาจารย์คลิกตกลงรูปนั้นจะตกลงไปใน อ่า label พออาจารย์บันทึกเสร็จรูปนั้นจะติดลงไปในหน้าเว็บอาจารย์เลย โอเคนะครับอ่าผมจะทำให้อาจารย์ดูครั้งหนึ่งเช่นผมก็จะหารูปนะครับ browse รูปมาใส่ โอ้โหรูปเยอะมากเลยนะครับ ดูดีทุกรูปเลยนะครับ นั้นเราจะเปลี่ยนรูปใหม่นะฮะ อ่า เราก็จะไปหารูปนะครับที่เกี่ยวกับ e-learning นะฮะ ผมสมมติว่าผมจะเอารูปมาประกอบวิชาผม นะฮะเนื่องจากเป็นเครื่องผมเอง อืมรูปรูปไหนดีล่ะเนี่ย อาจารย์ก็หารูปถ้าถ้าไม่ได้รูปไหนอาจารย์เอารูปอาจารย์ก่อนก็ได้นะครับ หายากหน่อย อ้าวผมก็จะเอารูป มาประกอบก่อนนะครับ เอารูปไหนดีเอ่ย อาจารย์มีรูปอยู่แล้วก็เลือกมาเลยครับ อ่าผมก็จะเลือก เดี๋ยวรูปนี้ใส่ก่อนก็แล้วกัน เล็กไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ จากนั้นพออาจารย์เบราว์รูปมาได้เรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็คลิกที่คำว่าอัปโหลดนะครับ พออาจารย์อัปโหลดเสร็จเนี่ยไฟล์ที่อาจารย์อัปโหลดจะเข้ามาปรากฏในไฟล์เบราว์เซอร์อาจารย์ลองคลิกดูนะครับว่ารูปอะไรเช่นคลิกเสร็จอ๋อก็จะเป็นรูปที่อาจารย์เอาเข้ามา ถ้ารูปมันใหญ่เกินมันจะล้นทะลุออกไปเลยนะครับอาจารย์ระวังเรื่องรูปใหญ่นะครับ ถ้ารูปใหญ่มันจะเจอปัญหาเรื่องมันจะโหลดช้า นะครับอาจารย์ก็ลองเปลี่ยนรูปใหม่ก็ได้ครับ สมมุติว่ารูปนี้อาจารย์ไม่เอาอาจารย์ก็ browse ใหม่ นะครับหรืออาจารย์จะลบทิ้งเลยก็ได้ครับเรื่องของอาจารย์นะครับแต่จริงๆไม่จำเป็นต้องลบหรอกครับ ถ้าจะลบอาจารย์ก็คลิกเข้าไปหน้ารูปแล้วคลิกคำว่าลบมันก็จะหายไปนะครับ แต่ถ้าอาจารย์อยากจะเอารูปใหม่ก็ไป browse ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วดูซิว่าเอารูปไหนดี นะครับที่อาจารย์คิดว่าน่าจะเอามาใช้ประกอบ